ท่ามกลางกระแสเทคโนโลยีที่ผู้คนต่างหยิบจับมือถือราวกับเป็นอวัยวะที่ 33 ของร่างกาย จนบางครั้งอาจทำให้ความใกล้ชิดกับสุนทรียะถูกเบียดบังไป แต่นั่นไม่ใช่ข้อจำกัดของนักพัฒนาเทคโนโลยีที่จะเชื่อมโยงนำสุนทรียะเข้าสู่ผู้คน ด้วยการเชื่อมต่อหอศิลป์ ผลงานของศิลปิน ตลอดจนตัวศิลปินให้ได้ขยับเข้ามาใกล้ชิดกัน ด้วยแอปพลิเคชันที่ใช้ชื่อว่า KORAT Art Map ค่ะ KORAT Art Map เป็นแอปพลิเคชันที่จะเป็นตัวเชื่อมโยงประชาชนในเมืองเข้ากับศิลปะและเข้ากับศิลปินค่ะ ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นโดยเชื่อมโยงสถานที่ งานของศิลปินและคนทำงานศิลปะไว้บนสมาร์ทโฟน ที่ทำให้ผู้คนที่มาเยือนโคราช ชมงานศิลปะได้ง่ายขึ้น แค่เพียงเข้าไปในแอปพลิเคชันแล้วกดเลือกประเภท ก็จะพบกับรายละเอียดพร้อมเส้นทางที่เชื่อมโยง ระบุพิกัดกับ Google Map ที่ทำให้การเดินทางเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ตามยุคสมัยที่เทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตค่ะ ในแอปพลิเคชันยังมีข้อมูลข่าวสารและงานศิลปะอัปเดตอย่างต่อเนื่องอีกด้วย เมื่อเข้ามาในแอปพลิเคชัน KORAT Art Map จะพบเมนูที่พาให้ผู้ใช้งานสามารถค้นหาตามหมวดหมู่ที่จัดไว้อย่างเป็นระบบ ไม่ว่าจะเป็นงานศิลป์ที่รวบรวมรูปภาพงานศิลปะ แสดงเป็นตัวอย่างชิ้นงาน ที่ผู้สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียด พร้อมเดินทางตามเส้นทางใน Google Map ได้เลยค่ะ หรือหากจะอยากสำรวจหอศิลป์ในโคราช ก็สามารถทำได้ง่ายๆ โดยการแตะเลือกเมนูศิลปะสถาน ก็จะพบหอศิลป์มากมาย ที่รอให้ได้ไปชื่นชมผลงานสร้างสรรค์อย่างสถานที่จริงค่ะ นอกจากนี้ยังมีเมนูแนะนำศิลปินที่เป็นชาวโคราช รวมไปถึงที่พำนักในจังหวัดนครราชสีมาอีกด้วยค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยสำหรับงาน Thailand Biennale โคราช 2021 ที่จะจัดขึ้นณจังหวัดนครราชสีมาในปี 2564 คือเมนูในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Biennale เพื่อให้ผู้มาท่องเที่ยวชมงานศิลปะ ได้ชื่นชมกับชิ้นงานที่ถูกจัดวางและสร้างขึ้นมาเพื่องานมหกรรมนานาชาตินี้โดยเฉพาะเลยค่ะ ซึ่งทำให้ผู้ที่มาร่วมชื่นชมผลงาน สามารถเช็คอินในสถานที่ต่างๆ และชื่นชมงานศิลปะได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ